แน่นอนเรื่องนี้เป็นที่สนใจของสังคมนะคะ วันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วการสอบปากคำตัวคนที่เป็นผู้เสียหายเอง ก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้แล้วแบบนี้เนี่ยจะได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยหรือไม่นะคะ ช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงษ์ภูตระกูล รองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพรวดี
ค่ะ
คุณจิรชตา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์กรณีนี้เนี่ยมันมีความท้าทายยังไงบ้างในแง่ของกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าต่างฝ่ายเองอย่างผู้เสียหายเองก็บอกเล่าในมุมของตัวเองแต่ยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำเด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายได้แต่ทางฝั่งครอบครัวของคนที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองมันต้องดูในแง่ไหนในความท้าทายในเรื่องนี้บ้างนะคะอาจารย์คะ
ครับต้องเรียนว่าโดยปกติในคดีล่วงละเมิดทางเพศนะครับ การตรวจเนื้อตัวร่างกายผู้เสียหายก็เป็น สิ่งหนึ่งที่สำคัญของหลักฐานทางคดี อย่างไรก็ตามก็ยังอาศัย การพยานฐานอย่างอื่นประกอบกันด้วยไม่ว่าจะเป็นพยานฐานทาง นิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
การตรวจสถานที่เกิดเหตุ การตรวจเนื้อตัวร่างกายของ ผู้ถูกกล่าวหาผู้กระทำความผิดนะครับแต่เนื่องจากคดีนี้มีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากไม่ได้มีการ แจ้งความตั้งแต่ช่วงแรกนะครับและการตรวจร่างกายเองของน้องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำในช่วงแรกที่เกิดขึ้นเลยผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้ถ้าเขากระทำความผิดจริง
อืม ค่ะ
อย่างที่เรียนไปก็ต้องอาศัยพยานหลักฐานอย่างอื่นเช่นคราบเลือดสารคัดหลั่งถ้า
ค่ะ
ค่ะ
มีหรือยังหลงเหลืออยู่บริเวณรถ
อืม
ที่เกิดเหตุเพราะ
อืม
ค่ะ
อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าพบว่าตรงจุดที่นั่งอยู่ที่น้องให้การถ้าให้การได้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญ ไปตรวจพบสารคัดหลั่งไปสกัดได้เป็น DNA มาตรงกันกับ
อืมค่ะ
ผู้คนขับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นน่าเชื่อได้ว่าและว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะอยู่ดีจะพบสารคัดหลั่งหรือ DNA ของคนขับที่อย่างไรบริเวณตรงที่นั่งโดยสารนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอย่างสารคัดหลั่งพวกนี้เนี่ยในทางวิทยาศาสตร์แล้วมันคงอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่าถ้าระยะเวลามันผ่านมาเป็นเดือนแล้วแบบนี้แน่นอนรถมีการล้างมีการทำความสะอาดเนี่ยเจ้าพวกสารคัดหลั่งที่จะนำไปสู่การสกัด DNA ได้เนี่ยยังจะสามารถเก็บหลักฐานแล้วเอามาใช้ประกอบคดีได้อยู่หรือไม่คะอาจารย์
ครับจริงๆเราขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับต้องเรียนว่าอย่างนั้นแล้วกรณีอาจจะมี พบคราบเลือดก็ได้เพราะน้องยังเป็นเด็กนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอาจจะมีถึงอาจจะมีการทำความสะอาดไป แต่โดยทางเทคนิคใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญสามารถจะ สกัด หรือว่าสามารถจะค้นหามาได้เขาก็คงจะทำอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โดยทางเทคนิคบอกว่ามีความเป็นไปได้ครับ
ค่ะทีนี้ตามกฎหมายค่ะถ้าผู้เสียหายยังไม่สามารถที่จะให้การได้เนี่ยค่ะพอไปถึงชั้นศาลน้ำหนักของคดีนี้มันจะด้อยลงไปหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วคำให้การผู้เสียหายก็ มีความสำคัญนะครับต่อทางคดีโดยเฉพาะคดี เกี่ยวกับเรื่องเพศฉะนั้นผมเชื่อว่าก่อนจะไปถึงศาลเนี่ย ก็คงจะมี น้องเองคงจะได้มีการพูดคุยกับทางนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ ญาติสนิทคนใกล้ชิดต่างๆแล้วคงจะมีการ คลี่คลายความรู้สึกสะเทือนใจเหล่านี้แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะมีการให้ข้อมูลได้บ้างและขณะเดียวกันระหว่างนี้เชื่อว่าตำรวจเอง น่าจะมีการ สืบสวนสอบสวนข้อมูลจากคนรอบข้างแล้วล่ะครับไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นคุณพ่อแม่ญาติผู้ใกล้ชิดที่ก่อนน้องจะเดินทางมากรุงเทพครับ
อืม
ค่ะ
ก็จะทำให้ปฏิปต่อเรื่องราวได้พอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าถึงแม้ตัวผู้เสียหายจะยังไม่สามารถที่จะให้การได้เต็มที่เนี่ยคำบอกเล่าที่ทางญาติใกล้ชิดที่ได้รับข้อมูลเป็นชั้นแรกเนี่ยก็อาจจะเข้ามาช่วยหนุนเสริมในตัวสำนวนคดีให้มันมีน้ำหนักได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าพบว่า น้องผู้เสียหายกับคนขับ ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองไม่ได้มีอะไรขัดใจกันมาก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าโดยปกติโดยหลักการนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่มีเหตุผลอะไรที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องไปกล่าวหาคนขับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่มีสาเหตุอะไรโกรธเคืองกันมาก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่ตรวจสอบพบว่าน้องก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องประวัติทางสุขภาพจิตสามารถพูดคุยอะไรปกติใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ก็ยิ่งจะมีความน่าสงสัยมากขึ้นอีกว่าอ้าวแล้วที่มันนั้นจะไปใส่ร้ายใส่ความคนขับทำไม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในทางกลับกันอาจจะต้องย้อนกลับไปดู ประวัติ พฤติกรรมของคนขับว่าเคยกระทำลักษณะแบบนี้ทั้งที่เป็นคดีหรือไม่เป็นคดีมาก่อนไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้ต้องมีการสืบสวนตรวจสอบตรงนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วในความรับผิดชอบใน
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ทางญาติของผู้เสียหายเองเขาก็มองว่ามีความล่าช้าเนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยมันควรจะต้องอยู่ในความรับผิดชอบของใครตั้งแต่ต้นคะอาจารย์
คือก็ต้องเรียนว่า ในช่วงแรกที่ทางญาติของน้องทราบเรื่องนะครับ ได้มีการพาไปแจ้งความเลยไหมถ้าพาไปแจ้งความแล้วตำรวจว่าอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปแจ้งแล้วตำรวจบอกว่าที่ตามข่าวเท่าที่ทราบนะครับว่าไม่ใช่เขตอำนาจสอบสวนต้องรอเป็นอีกพื้นที่หนึ่งในกรุงเทพ
อืมค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย เขาบอกชัดเจนนะครับ ถ้าผู้เสียหายอยู่ระหว่างเดินทางเนี่ยภาคส่วนที่มี เขตอำนาจเนี่ย ที่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยสามารถจะสอบสวนได้เลย
อืม
อืม
ถ้าเกิดสอบสวนไปพบว่าหรือเชื่อว่าความผิดเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอีกท้องที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ควรจะต้องส่งเรื่องนั้นไปยังพนักงานสอบสวนรับผิดชอบ ก็สามารถทำได้
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการปฏิเสธตั้งแต่แรก
อืม
อืม
ผมว่าตรงนี้เราต้องมาดูในประเด็น วิเคราะห์ทีละประเด็นเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมปัญหาเหล่านี้ยังเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าต้องรอให้เป็นข่าวถึงจะมีการดำเนินการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าจะสร้างแรงจูงใจให้ตำรวจเขาตรงนี้อย่างไรได้บ้างให้มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้ ค่ะหรือมันเป็นภาพสะท้อนได้ว่าคดีทางเพศที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยค่ะมันยังคงขาดการเอาใจใส่ของสน.ในหลายๆท้องที่หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีคำสั่งจากตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านหนึ่งที่บอกว่าอยากจะให้สน.ในหลายๆท้องที่เนี่ยให้ความสนใจกับคดีทางเพศของเด็กอย่างมากว่าอย่าเพิกเฉยต่อคำให้การของเด็กถึงแม้ว่าอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ได้นะคะ
จริงๆต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับผมว่า อยากจะมองในภาพรวมเลยครับไม่ใช่พอดีคดีทางเพศของเด็กเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ทุกคดีครับที่คนเดินมาแจ้งความซึ่งตำรวจต้องให้ความสำคัญ เพราะบางครั้งเนี่ยเราพบว่าเป็นดูเหมือนเรื่องเล็กแต่กลายเป็นคดีที่มีความเชื่อมโยงและเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นคดีของคุณแตงโมขออนุญาตเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ในช่วงแรกไม่ใช่หรอที่บอกว่าคิดว่าเป็นจมน้ำถูกไหม
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นช่วงแรกไม่มีการดำเนินตามกระบวนการ จนเกิดเป็นข้อสงสัยตามมามากมาย
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นผมว่าในทุกคดีต้องให้ความสำคัญเท่ากันหมดนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
อย่างนี้ในฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเองค่ะค่ะค่ะ
แต่ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เชิญค่ะ
ครับคือในประเด็นของคดีความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับข้อจำกัดของตำรวจเขาก็น่าเห็นใจเขานิดนึงครับตรงที่
ค่ะ
ไม่มีพนักงานสอบสวนผู้หญิง ระดับสถานีตำรวจทุกสถานีครับ
อืม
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 อันนี้ก็เป็นปัญหาว่าเวลาผู้เสียหายไปแจ้งความเนี่ยเจอพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้ชายบางทีการเล่าเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ก็อาจจะมีเป็นปัญหาได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาล่ะคะยังสามารถที่จะใช้สิ่งไหนในการที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้เพราะว่าถ้าพูดถึงคดีทางเพศเนี่ยบางทีมันก็เป็นการกล่าวหาซึ่งกันและกันได้เหมือนกันอาจารย์
ค่ะ
ครับก็แน่นอนครับการตรวจสถานที่เกิดเหตุ การอาศัยเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงนี้มีความสำคัญ
ค่ะ
รวมทั้งหลักฐานความเชื่อมโยงทางเทคโนโลยีว่าจะเป็น ภาพจากกล้องวงจรปิด ร่องรอยการสนทนาการติดต่อสื่อสารกัน ทุกอย่างเหล่านี้จะมาประมวลเรื่องราวเหมือนการต่อภาพด้วยจิ๊กซอว์ครับ ก็จะเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นและชัดขึ้นถ้าเกิดมีหลักฐานที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์กฤษณพงศ์ค่ะรอง
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ศาสตราจารย์พันตำรวจโทกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะคะรองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็เป็นแง่มุมของกระบวนการยุติธรรมที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญในการคลายปมข้อสงสัยในคดีนี้นะคะซึ่งเป็นการกล่าวหาจากฝ่ายครอบครัวของเด็กหญิงวัย 13 ปีในจังหวัดขอนแก่นว่าเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเมื่อไปตรวจร่างกายก็พบการ ล่วงละเมิดทางเพศ แต่ตอนนี้ต้องพิสูจน์ค่ะว่าการล่วงละเมิดทางเพศเป็นไปตามที่ครอบครัวได้รับข้อมูลจากเด็กหรือไม่ ซึ่งทางฝ่ายคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้กระบวนการยุติธรรมก็เลยเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำงานด้วยความท้าทายที่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันผ่านไปนานนับเดือนแล้ว หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่จะมาพิสูจน์ในเรื่องนี้จะหลงเหลือให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์ความจริงได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าถามจากอาจารย์เนี่ยยังมองว่าในทางเทคนิคน่าจะยังพอทำได้อยู่นะคะ